ไปต่อกันที่เรื่องของคุณอี๊ดโปงลางครับเกริ่นไปเมื่อช่วงต้นรายการนะครับว่ามีเพจหนึ่งที่เขาเอาข้อมูลข่าวของคุณอี๊ดมาแชร์โดยเนื้อหาข่าวบอกว่าแม่เลี้ยงคุณอี๊ด
ค่ะ
ผูกคอตายที่บ้านช่วงสงกรานต์เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากน้อยใจครับที่คุณอี๊ดนั้นไม่ยอมกลับบ้านช่วงสงกรานต์แล้วก็ไม่ยอมส่งเงินค่าเลี้ยงดูมาให้เลย วันนี้คุณอี๊ดเดินทางไปแจ้งความครับกับตำรวจ กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบก.ปอท.นะครับซึ่งก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาคุณอีทที่แจ้งบอกว่าตนเองเนี่ย ได้เห็นข่าวนี้ผ่านทางไลน์เพราะว่ามีเพื่อนส่งมาให้ตอนสงกรานต์อยู่ที่สิงคโปร์ไปทำงานที่นู่นแล้วเพื่อนส่งมาให้ตอนแรกก็กล่าวว่าจะไม่เอาเรื่องแต่พอนานๆเข้ามันเริ่มกระทบความเป็นอยู่โดยเฉพาะคุณแม่คุณอีที่แจ้งว่าตนไม่เคยมีแม่เลี้ยงฮะมีคุณแม่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ คือคุณอีทบอกนะคะว่าคุณแม่ก็โทรมาถามข่าวคราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ยังโทรมาถามเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยเกิดความเครียดสุดท้ายทางผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำว่างั้นไปแจ้งความดีกว่าลองฟังการให้ข้อมูลของคุณอีทค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่มาทำอย่างนี้มันก็เลยเกิดความเสียหายบางคนที่รู้จักผมก็อาจจะเข้าใจว่าผมเป็นคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่คือเราดูแลกันสร้างบ้านซื้อที่ซื้อทางคือคุยกับแม่ทุกวันอยู่แล้วครับเราอบอุ่นในครอบครัวแต่ว่าถ้าคนไม่รู้จักผมเนี่ยเขาอาจจะเกิดความเสียหายเข้าใจเราผิดก็เลยเป็นเหตุต้องมาแจ้งความในวันนี้ครับ
คุณอีทบอกว่าตามข่าวที่ออกมาบอกว่าคุณแม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยชื่อว่าคุณศรีการคุณาปฐมอยู่บ้านเลขที่3หมู่1อยู่ที่กิ่งอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
แล้วคุณแม่จริงๆที่คุณอีทมีเนี่ยมีคนเดียวก็คือคุณหงคุณาปฐม ตามบ้านเลขที่เนี่ยตรงกันหมดก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนปล่อยข่าวเนี่ยต้องการอะไรมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าซ่อนอยู่
ค่ะแต่สรุปว่าคือชื่อของคุณแม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่
แล้วไม่เคยมีด้วย
แต่นามสกุลเหมือนกันเลยเนาะ